สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ช่วยฝากกดกระดิ่งกริ๊งกรางให้ด้วยนะคะ เพียงดาวปาดน้ำตาเดินออกจากร้านค้า ร้านค้าที่เธอรักมากมาย ร้านค้าที่ช่วยให้เธอมีรายได้ เลี้ยงดูตัวเอง และก็ยาย ยายที่รับเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เธอจำความได้ เพียงดาวไม่ใช่หลานสาวของยาย เธอเป็นหลานที่ยายเก็บมาเลี้ยง ตอนนั้นเพียงดาวจำความได้ ความทรงจำที่มันไม่เคยเลือนลางจากคราบน้ำตา ที่เธอได้นอนคิดถึงอยู่เสมอ แต่เธอก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ เพียงดาวจำได้ว่าแม่เธอพาหนีออกจากบ้าน บ้านของพ่อเธอ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่มาก เหมือนกับคฤหาสน์ มีแม่ของเธอ มีพ่อของเธอ มีแม่บ้าน มีคนขับรถ เธอได้แต่งตัวสวยๆทุกวัน เธอมีความสุขมาก มีแต่คนเอาอกเอาใจ แต่ไม่นาน เธอเล่าต่อว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น คืนนั้นเป็นคืนฝนตกหนัก แม่เธอได้อุ้มเธอจากห้องนอนที่เหมือนปราสาททองก็ว่าได้ เธอตกใจมาก เธอมากับแม่ของเธอ และก็มีผู้หญิงอีกคน เป็นผู้หญิงที่แสนจะสวย แต่ในแววตาของเธอช่างร้ายกาจมาก ผู้หญิงคนนั้นได้เก็บเสื้อผ้าของแม่เธอ โยนออกมาจากบ้านหลังใหญ่ และมีแม่บ้านอีกสองสามคน ที่ตามมาช่วยแม่เธอเก็บข้าวของ เธอร้องเรียกให้พ่อมาช่วย เธอกับแม่ แต่พ่อของเธอไม่ยอมลงมา พ่อของเพียงดาวยืนดูอยู่ไม่นาน ก็เดินกลับเข้าไปในห้องทำงานอีกครั้ง ปล่อยให้ผู้หญิงแปลกหน้าคนนั้นโยนข้าวโยนของเธอกับแม่ แม่เธอเดินออกมาได้สักพัก ฝนตกหนักมาก ทำให้แม่ของเธอไม่ทันได้เห็นรถที่วิ่งผ่าสายฝนลงมา ทำให้ได้รถได้ชนร่างของแม่เธอกระเด็นไปทันที และรถคันนั้นก็ใจดำมากเหลือเกิน ไม่จอดช่วยสองแม่ลูก และเขาได้ขับหนีไป แม่เธอ ที่ยังมีลมหายใจได้คว้าแขนลูกสาวสุดที่รักเข้าไปกอด ซึ่งตอนนี้เธอกำลังจะหมดแรงลง ลงไปทุกที เพียงดาวเด็กสาวไร้เดียงสามาก เธอรีบพยุงแม่เธอ เธอบอกว่าเธอจะพาแม่ไปหาหมอ แม่เธอรีบดึงสร้อยคอออกจากเธอ จับใส่มือของเพียงดาว และแม่เธอก็จากไปโดยไม่มีทางกลับ เพียงดาวนอนกอดแม่อยู่ข้างถนน ไร้คนสนใจ ไร้คนช่วยเหลือ ท่ามกลางสายฝนที่ตกไม่ยอมหยุด น้ำฝนกับน้ำตาของเพียงดาวไหลรินแทบไม่รู้ว่านั่นคือน้ำตาหรือน้ำฝนกันแน่ แต่ท่ามกลางน้ำตาและน้ำฝนนั่น ก็มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งได้เข็นรถมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ ได้หยุดอยู่ตรงหน้าเพียงดาวกับร่างที่ไร้ลมหายใจของแม่เธอ เขายื่นมือมาช่วย เขาพาเพียงดาวไปวัด แล้วก็จัดงานให้แม่เธออย่างไร้ญาติ โดยมีเจ้าอาวาสจัดงานให้ เจ้าอาวาสก็เกิดความสงสาร เห็นใจ และหญิงวัยกลางคนก็เกิดสมเพชเพียงดาว หญิงวัยกลางคนที่ช่วยเพียงดาวไว้ เธอได้อาศัยอยู่หลังวัด เธออยู่หลังวัดนั่นเอง เธอก็เลยปรึกษาเจ้าอาวาสว่าจะรับเลี้ยงเพียงดาว ตั้งแต่นั้นมาเพียงดาวก็เติบโตมากับยาย เพียงดาวอาศัยข้าววัดกินเกือบทุกวัน เพียงดาวต้องไปช่วยยายขายของ และบางวันก็กลับมาล้างจานให้วัดอยู่เป็นประจำ เพียงดาวเธอเกิดมาเหมือนนางฟ้า มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่นานเธอต้องกลับมาอาศัยวัดอยู่ เจ้าอาวาสส่งเพียงดาวเรียนจนจบ และตอนนี้เธอได้จบมัธยมปีที่ 6 เพียงดาวจะสอบเข้ามหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง เพียงดาวเติบโตมากับยายกับเจ้าอาวาสที่อบรมสั่งสอนเธอเป็นอย่างดี ผู้คนในละแวกนั้น เขาไม่อยากเชื่อเลยว่า เพียงดาวจะเป็นหลานสาวยายพินไปได้ เพราะเพียงดาวมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างจากยายพินเป็นอย่างมาก ผิวพรรณของเพียงดาวไม่เหมือนเพื่อนๆวัยเดียวกัน และความสวย ความน่ารักของเธอก็นับวันก็ยิ่งสวยขึ้น สวยขึ้น ทำให้ทุกคนต่างเอ็นดู และผู้คนทั่วไปก็ต่างชอบเธอ เธอบอกกับตัวเองว่า เธอจะดูแลยายคนนี้เท่าที่เธอยังมีชีวิต และวันนั้นเองเจ้าของแผงตลาดก็มาไล่ที่ของยายของเธออีกครั้ง เพราะยายเธอไม่ได้จ่ายค่าเช่าแผงมา2 เดือนแล้ว เจ้าของตลาดได้ให้ลูกน้องมาโยนข้าวโยนของออกจากแผงร้านค้าทันที เพียงดาวได้เข้าไปช่วย และก็มีพ่อค้าแม่ค้าได้เห็นเข้า และก็เกิดความสงสาร บวกกับความสมเพชของสองยายหลาน แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ ได้แค่ช่วยเก็บ ของเท่านั้น เพียงดาวได้พายายกลับบ้าน เธอพายายไปหาหลวงตา หลวงตาก็บอกว่าไม่เป็นไร ถ้าไม่มีที่ขายจริงๆ ก็ให้มาขายที่หน้าวัดก็ได้ มีอะไรก็มาขาย สองยายหลานก้มกราบหลวงตา ก่อนที่ลงไปช่วยกันล้างจานให้หลวงตา เพียงดาวเก็บกวาดกุฏิให้หลวงตา ก่อนที่ยายจะชวนหลานกลับไปที่บ้านหลังเล็กๆ อยู่ที่หลังวัด เพียงดาวเดินไปที่ข้างๆวัด ที่หลวงตากับยายได้นำอัฐิแม่ของเธอไปไว้ เธอได้ร้องไห้กับแม่ของเธอ อยู่ๆ เธอก็นึกถึงภาพวันที่แม่ของเธอถูกรถชน แม่เธอได้ให้สร้อยเธอไว้ เธอได้ฝากยายไว้ เธอนึกขึ้นได้ เธอฝากยายไว้ เธอรีบไปหายายทันที ยายก็เพิ่งนึกออก เพราะผ่านไปหลายปีมาก ยายก็ได้ชวนหลานสาวสุดที่รัก เดินกลับเข้าไปที่วัด ไปหาหลวงตา หลวงตามีอะไร ยายพินเรียกร้องถามหลวงตา พาเพียงดาวมาเอาของสำคัญค่ะ เข้ามาก่อน หลวงตาคะ สร้อยของเพียงดาวหลายสิบปีก่อน ที่ฝากไว้กับหลวงตา อ้ออ้อสร้อยข้าจำได้ละ เดี๋ยวข้าไปเอามาให้ สักพักหลวงตาก็เดินกลับมาพร้อมกับสร้อยคอ สร้อยเส้นนั้น เพียงดาวเห็นก็ร้องไห้ออกมา หลวงตาบอกว่าตอนนี้ดาวโตมากแล้วลูก หนูสามารถดูแลรักษาสร้อยเส้นนี้เอาไว้ได้ พูดแล้วหลวงตาก็ยื่นสร้อยมาให้กับดาวทันที สร้อยทองล้อมเพชร ข้างในเพชรมันสลักชื่อ แม่ของดาวเอาไว้ ชื่อว่าดาวใจ ท่าทางสร้อยเส้นนี้จะถูกทำขึ้นมาจากร้านเพชรร้านดัง เพราะเพชรน้ำงามมากเหลือเกิน ทั้งขาว ทั้งใส ยายก็รีบใส่ให้หลานทันที ยายกับหลวงตาบอกว่า เก็บรักษาไว้ให้ดี คืนนั้น ดาวนอนคิดถึงแม่ของเธออย่างบอกไม่ถูก และเธอก็คิดถึงพ่อ พอเธอคิดถึงพ่อ เพียงดาวก็โกรธพ่อขึ้นมาทันที นี่ก็ผ่านไป 19 ปีแล้ว เพียงดาว เธอเริ่มจำเค้าโครงหน้าของพ่อแทบไม่ได้ เพราะตอนนั้นเธอยังเล็กอยู่มาก ไม่นานเธอก็นอนหลับไป เธอก็ได้ฝันว่าแม่เธอได้เข้ามากอดเธอ เธอดีใจมาก จนเธอน้ำตาไหลออกมา เธอก็ผวาตื่น เป็นแค่ความฝัน ดาวเอามือจับแก้มที่มีคราบน้ำตา ยังติดอยู่ที่แก้ม แก้มที่ขาวใส ไร้ที่ติ ดาวกับยายเช้ามา ดาวกับยายก็ไปตั้งโต๊ะขายของที่หน้าวัด ดาวไปเข็นรถ เข็นไปแต่เช้าค่ะ ไปช่วยยายเรียงผักให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ให้ลูกค้าได้เลือก ไม่นานชาวบ้านก็แวะมาซื้อ ยายก็บอกว่า ดาวเอ้ยลูก วันนี้ไปฟังผลสอบ ไปเถอะ เดี๋ยวยายขายของเอง ยายอวยพรให้ ขอให้หลานยายสอบติด อย่างที่ลูกหวังนะลูก ขอบคุณค่ะยาย เพียงดาว สาวยอดกตัญญูได้ก้มกราบยายทันที เธอคิดว่าถ้าไม่มียายวันนั้น คงไม่มีเพียงดาววันนี้ เธอก็คงตายไปแล้ว ดาวกลับไปอาบน้ำแต่งตัว ดาวเข้าสอบจุฬาคณะแพทยศาสตร์ ก่อนไปดาวก็ไปแวะกราบหลวงตา หลวงตาได้ให้พรกับเธอ ดาวก็ไปกับเพื่อนที่คณะ ดาวก็ไปกับเพื่อนสนิทด้วยกันอีกคน ทั้งสองคนไล่มองหาชื่อตัวเองอย่างใจจดใจจ่อ ดาวก็กลัวจะสอบไม่ติด อยู่ๆเพื่อนของเธอก็ร้องบอกดาว เพียงดาวเธอสอบติดแล้ว ดาวได้เข้าไปดูให้แน่ใจว่าเป็นชื่อเธอ นามสกุลของเธอจริงๆ เธอก็ดีใจมาก ไม่นาน ดาวก็เห็นรายชื่อเพื่อนของเธอเหมือนกัน ทั้งสองคนสอบติดที่เดียวกัน ทั้งกอดคอกันดีใจอย่างมาก แต่ทั้งคู่ไม่เห็นว่ามีผู้หญิงที่เดินผ่านมา ผู้หญิงคนนั้นท่าทางจะอายุน้อยกว่าเพียงดาวมาก ท่าทางน่าจะเป็นลูกคนรวย พอดูจากการแต่งตัว ใส่กระเป๋า ใส่เสื้อผ้า แต่ในแววตาของเธอมันช่างกลัว ช่างน่ากลัวมาก เธอร้องโวยวายใส่เพียงดาวกับเพื่อน ทำให้เพื่อนๆที่ไปดูรายชื่อหันมามองเธอกันยกใหญ่ ทั้งๆที่เพียงดาวกับเพื่อนก็กล่าวคำขอโทษไปแล้ว แต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุด เอาเรื่องเพียงดาวให้ได้ อยู่ๆก็มีหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาพอดี น้องลิสา มีอะไรหรือเปล่าครับ เขาเข้าไปถามเธออย่างเป็นห่วง พี่โชคคะ ก็แม่สองคนนี้สิคะ มาชนลิสา ดูสิคะ เสื้อผ้าแบรนด์ดังของลิสาแทบขาดเลย ชายหนุ่มใหญ่ได้มองไปที่เพียงดาว เขาถึงกับตกหลุมรักเพียงดาวตั้งแต่แรกพบ เขาอึ้งไปสักพัก เขาจ้องมองไปที่เธอ หญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา เหมือนใครบางคนที่เขารู้จักสมัยเด็กๆ แต่ไม่นาน ลิสาหญิงสาว เจ้าอารมณ์ก็ลองใส่พี่โชค พี่โชคคะ สนใจเหรอคะ เปล่าครับ หนุ่มใหญ่ก็พูดไป ผมขอโทษแทนน้องลิสาด้วย พี่โชคจะไปขอโทษทำไม พวกมันต่างหากต้องมาขอโทษลิสา เพื่อนเพียงดาวก็บอกว่าดาวขอโทษไปแล้วตอนน้องสาวคุณยังไม่พอใจอีก ถ้าไม่เชื่อก็ลองถามคนแถวนี้ดูได้ เราไปกันเถอะค่ะพี่โชค ก่อนที่ลิสาจะดึงแขนหนุ่มใหญ่มาดหล่อ smart ออกไป ทั้งๆที่หัวใจของเขายังไม่อยากหยุด เขาคิดว่าเขาต้องได้รู้จักกับเพียงดาวคนนี้เป็นแน่ หนุ่มใหญ่ลูกมหาเศรษฐี อยากได้อะไรต้องได้ เพราะพ่อเขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจุฬา แล้วก็ยังเป็นเจ้าของมหาลัยจุฬาที่นี่อีก แถมไม่เท่านั้น แม่ของคุณโชคยังมีห้างดังหลายแห่งทั่วประเทศ จึงทำให้เขาครองโสดมาได้หลายปี เขามีแฟนมากหน้าหลายตา มีแต่ผู้หญิงไล่ตามจีบเขา แต่เขาก็แค่เล่นๆ พอเบื่อก็ทิ้ง หาของใหม่เรื่อยไป ก็อย่างว่าลูกคนรวย แต่กับลิสาเขาทิ้งไม่ได้ เพราะแม่ของเขาเป็นเพื่อนของแม่ลิสา แม่ของลิสาได้สามีที่มีชื่อเสียงมาก เป็นนักการเมืองระดับแถวหน้าเมืองไทย และก็เป็นเจ้าของโรงแรมชื่อดังในกรุงเทพ ถ้าเอ่ยชื่อนี้ออกไป ทุกคนต้องร้องอ๋อ มาริออทโฮเทล แกรนด์เซ็นทรัล อีสเทอร์นีโฮเทล แค่นี้ก็ทำให้ครอบครัวนี้รวยไม่รู้จะรวยยังไงแล้ว นั่นก็เป็นเหตุให้หนุ่มเจ้าสำราญอย่างคุณโชคได้ถูกจับตัวคู่กับลิสา ลูกนักการเมือง โชคได้พาลิสาขึ้นรถคันหรูโดยมีบอดี้การ์ดมารอเปิดประตูอยู่แล้ว เขานั่งรถคันหรูออกไป จะพาลิสาไปทานอาหารญี่ปุ่นร้านดัง แถวย่านทองหล่อ แต่ในหัวสมองของเขากลับคิดถึงแต่ผู้หญิงที่สวยและก็น่ารักดูดี อย่างเพียงดาว เขาจดจำใบหน้าใบนั้นได้อย่างไม่เคยลืม เขาได้พาลิสาไปทานข้าว และก็ไปส่งเธอที่บ้านหลังใหญ่นั่น เขาได้เข้าไปที่บ้านของลิสา พ่อของลิสาวันนี้อยู่บ้าน ลิสาจึงชวนพี่โชคเข้าไปไหว้พ่อเธอ สวัสดีครับคุณลุง โชคได้กล่าวขึ้น อ้าวโชคมาส่งลิสาหรือลูก ครับคุณลุง ลิสาก็รีบเรียกแม่บ้านมาช่วยเธอยกของ แม่บ้านก็ยังไม่มา ทำให้ลิสาตะโกนใส่ พ่อของเธอก็บอกว่าไม่น่ารักเลยลูก พี่โชคก็อยู่ตรงนี้ ลิสารู้ว่าคุณภพเป็นพ่อของเธอ แต่เธอกลับไม่ผูกพันกับพ่อของเธอเลยแม้แต่น้อย เธอไม่พอใจที่พ่อพูดใส่หน้าเธอต่อหน้าพี่โชค เธอได้เดินเอาของไปเก็บแบบไม่พอใจ พี่โชค กับลุงได้คุยกันต่อ ลุงครับ ลุงสบายดีไหมครับ ลุงสบายดี โชคก็ถามลุงไปว่า ลุงครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ได้สิโชค น้องเพียงดาวครับ น้องเพียงดาวไปไหน ผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ผมตามพ่อกับแม่มาที่บ้านของลุง ผมกับน้องเราชอบไปเล่นที่หลังบ้านด้วยกัน คำถามนี้ทำให้คุณภพมองหน้าโชคขึ้นมา เขาถึงหน้าแดง แววตาแดงก่ำ เขาไม่ได้ยินชื่อเพียงดาวมาเกือบ19 ปีแล้ว ลุงเขาก็บอกว่า ก็แม่เพียงดาวเพียงใจเธอมีชู้ จริงเหรอครับคุณลุง วันนี้ครับ ผมเจอผู้หญิงคนนึงครับ เธอมีหน้าตาคล้ายกับเพียงดาวมากเลย หน้าตาของเธอเหมือนคุณลุงมากๆเลยนะครับ ติดตามตอนที่2ค่ะ ขอบคุณค่ะ